ขอบคุณคุณครูมากเลยก็คือคุณครูช่วยแบบจัดวิธีการคิด รอบนี้ก็คือตั้งใจว่าอยากได้ 7 แล้วก็ได้ 7 ด้วย
English Knowhow.
ขอบคุณคุณครูมากเลยก็คือคุณครูช่วยแบบจัดวิธีการคิด วิธีตอบคำถามได้ดีมากเหมือนจริง ๆ แล้ว เชื่อว่าหลาย ๆ คนเนี่ยเหมือนมีคอนเทนต์ในหัว มีศัพท์ในหัวแหละ มีวิธีการเขียนที่เราคิดว่าเราถูกต้องแล้วแหละ ในวิชาชีพของเราในรูปแบบการเขียนของเรา แต่คุณครูช่วยตบๆให้อยู่ในรูปที่ว่าพอเอาไปสอบ IELTS เนี่ยได้คะแนนมากขึ้น เหมือนเคยสอบ IELTS เมื่อตอนเป็นเด็กเลยนะครับ เมื่อประมาณแบบ 12 ปีที่แล้ว ตอนนั้นได้ overall คือ 6 รอบนี้ก็คือตั้งใจว่าอยากได้ 7 แล้วก็ได้ 7 ด้วย ครูไทยตั้งใจสอนมากแล้วก็เต็มที่สิ่งที่ได้จริง ๆ จากคุณครูนะครับ ก็คือเป็นหลักการที่ใช้ในการตอบบางทีเราไม่รู้มาก่อนเลยว่า IELTS เนี่ยต้องการอะไรจากเรา แล้วแบบเราใช้ภาษาอังกฤษในชีวิตประจำวันอยู่แล้วแหละ แต่ว่าถ้าอยากจะได้สอบผ่าน เราก็ต้องแบบเหมือนมีคนช่วยโค้ชให้ ก็ต้องตั้งเป้าก่อน แล้วก็ ข้อที่หนึ่งเลยที่ผมว่าเราแบบเชียร์ให้มาเรียนนะครับ ก็คือเรื่องบรรยากาศ เพราะบางทีการที่เราได้เปลี่ยนบรรยากาศมานั่งในที่ใหม่ ๆ ที่ได้แบบโฟกัสกับการเรียนจริง ๆ เราก็จะได้เก็บเอาความรู้ใหม่ ๆ ไปใช้ได้ แต่ว่าจะหวังว่ามาที่นี่แล้วให้ได้ band ที่ต้องการเลยไหมก็คือต้องไปฝึกด้วยเหมือนก่อนหน้านี้คือพี่ก็ฝึก ตื่นเช้ามาเนี่ยก็ฟังความรู้ภาษาอังกฤษเกือบทุกวันเลยก่อนไปสอบอะครับ